วันนี้เราจะมาลองทำทรงผมตามคุณกระปุกกัน เป็นทรงผมที่ชาว TikTok ทำกันทาง TikTok แล้วเหลือเรายังไม่ได้ทำวันนี้เราเลยจะมาลองทำคือมีสองอย่างที่เห็นก็คืออย่างยางกับกิฟที่มันเอาไว้ดามข้างหลังใช่ไหมซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นของกูดีเขาดูทำง่ายมากลงไปอย่างนี้แต่ตรงเนี้ยคือเขาจะไม่ได้รวบเสยขึ้นไปทั้งหมดอะเขาจะแบบแสกๆอย่างนี้หน่อยใช่ไหมเราว่าทรงเนี้ยคนไม่สระผมอะ แบบไม่สระผมสักสองสามวันกำลังมันๆเนี่ยทำสวยเลยประมาณ สามทบ ขอไม่เนียบมากเพราะว่าแค่มาลองทำแค่มาลองทำแบ่งครึ่งแหวกให้มันเป็นรูแบบนี้ จากนั้นเราก็ทำการ ม้วนเข้าไป ม้วนเขาเรียกม้วนเข้าหรือม้วนออก ม้วนเข้า ม้วนเข้าไปข้างในอย่างนี้ปึ๊บก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ดึงดึง เออดึงให้มันแน่นๆ ให้มันแบบ อย่างนี้เลยเลย หนีไปสักช่วงนี้คิดว่า ฟึบ เออ ได้ปะเนี่ยน้อง แปลกๆ เอาใหม่ ทำไมไม่เหมือนของเขา อ่ะม้วนม้วนดึงดึง คือเราก็ให้มันตั้งใช่ไหมประมาณนี้ เป็นทรงที่ต้องตั้งคอตรงๆอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาหรือเปล่าก็ตัดทรงนิดนึง นิดนึงเท่านั้นถามว่าทำง่ายไหมมันก็ทำง่ายแต่ว่าเราว่าสิ่งสำคัญมันอยู่ที่การดามกีบอีตัวเนี้ยคือถ้าดามไม่ดีอ่ะมันก็จะไม่ตั้งอ่ะแต่ว่าอันนี้ก็ตั้งแล้วแล้วก็ขึ้นอยู่กับผมแต่ละคนด้วยแต่ทำแล้วก็ดูแบบว่าลูกคุณหนูเวอร์ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ